เรื่องมิตรภาพแห่งสะวันนา: การผจญภัยของจูม่าและมบา ในทุ่งหญ้าสะวันนาที่กว้างใหญ่ของแอฟริกา มีสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ในหมู่สัตว์เหล่านี้มียีราฟสูงใหญ่ชื่อว่าจูม่า และช้างหนุ่มร่างกายแข็งแรงชื่อว่ามบา วันหนึ่งจูม่ากับมบาออกเดินเล่นตามปกติ แต่เมื่อพวกเขาเดินมาถึงทุ่งดอกไม้สวยงาม พวกเขาก็พบกับดอกไม้แปลกประหลาดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ดอกไม้นี้มีสีสันสดใสและมีกลิ่นหอมยวนใจ มบาใช้จมูกยาวของเขาโอบดอกไม้นั้นขึ้นมาดูใกล้ๆ ในขณะที่จูม่าใช้คอยาวของเขาโน้มเข้าไปดมกลิ่นใกล้ ฮ่าฮ่า ทันใดนั้นเองดอกไม้ก็เริ่มเปล่งแสงสว่าง และเกิดพายุลมแรงขึ้น พวกเขาทั้งสองถูกพัดไปยังป่าใหญ่ ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่มากมาย พวกเขาพยายามหาทางกลับบ้าน แต่ยิ่งเดินไปก็ยิ่งลึกเข้าไปในป่า พวกเขารู้สึกกลัวแต่ก็ยังคงอยู่ด้วยกัน เพราะพวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ในป่าแห่งนี้พวกเขาพบกับสัตว์ต่างๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เช่นนกแก้วสีรุ้งกระรอกบินและสิงโตที่มีปีก สัตว์เหล่านี้ช่วยแนะนำทางและให้ความช่วยเหลือ กับจูม่าและมบาในการหาทางกลับบ้าน จูม่าและมบาเรียนรู้ว่าพวกเขาต้องทำงานร่วมกัน ในการเอาชนะอุปสรรคต่างๆ และในการเดินทาง พวกเขาได้พบกับมิตรภาพและความกล้าหาญที่ซ่อนอยู่ในใจของพวกเขาเอง สุดท้ายจูม่าและมบาก็สามารถหาทางกลับบ้าน ได้พวกเขารู้สึกยินดีและขอบคุณสำหรับการผจญภัยที่ทำให้พวกเขาเติบโตขึ้นและได้พบกับเพื่อนใหม่มากมายจากวันนั้นเป็นต้นมา จูม่าและมบาก็ไม่กลัวการผจญภัยอีกต่อไป พวกเขาเข้าใจว่าการเดินทางใหม่ๆ ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นในทุกๆวัน